การวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลดึกคืนนี้ศึกพบกันระหว่างทีมเชลซี vs Nottingham Forest สายบอลห้ามพลาด ทีเด็ดบอลและวิเคราะห์แบบจัดเต็ม ทายผลบอลลุ้นทุกแมตช์แอดเลยที่ไลน์ @247u เชลซีอยู่ในช่วงที่ฟอร์มยังไม่แน่นอน แต่พวกเขามีการเสริมทัพในแดนกลาง และแดนหน้าที่แข็งแกร่ง มีนิโคลัส แจ็กสัน และราฮีม สเตอร์ลิง เป็นตัวทำเกมรุกที่มีความเร็วและทักษะสูง แผงรับของเชลซีได้รับการสนับสนุนจากติอาโก ซินวา ที่มีประสบการณ์สูง แต่บางครั้งยังมีช่องโหว่ที่อาจถูกเจาะได้ในบางจังหวะ และส่วนทางด้านของฟอเรสต์เป็นทีมที่มักจะเล่นเกมรับเหนียวแน่น และเน้นการสวนกลับเร็ว มีผู้เล่นอย่างมอร์แกน กิฟไว้ และไทโว อโวนิยี ที่เป็นตัวอันตรายในการโจมตี จุดแข็งของฟอเรสต์อยู่ที่การทำเกมสวนกลับ และการเล่นลูกตั้งเตะ แต่การเล่นเกมเยือนในครั้งนี้อาจจะเป็นงานยากสำหรับพวกเขา สรุปเชลซีมีความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และมีศักยภาพในการบุกที่แข็งแกร่ง แต่ฟอเรสต์อาจสร้างปัญหาได้หากพวกเขาใช้การสวนกลับเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ เชลซีน่าจะมีโอกาสชนะสูงกว่า แต่ต้องระวังการสวนกลับของฟอเรสต์